ของคุณแรมโบ้เสกสกลอัตถาวงศ์กันหน่อยแล้วกันนะครับอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันเนี่ยจะกลับมาเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติเปิดใจนะครับว่าทำไมต้องย้ายจากพรรคเทิดไทยกลับมารวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเดิมทีเนี่ยคำว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นมอตโต้ของนายกประยุทธ์เนี่ยแหละท่านพูดไว้ในหลายเวทีซึ่งตนว่ารวมไทยสร้างชาติเป็นคำที่มีความหมายและก็มีพลังสะท้อนความสมัครสมานสามัคคีเป็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพี่น้องคนไทยที่จะนำพาประเทศชาติเนี่ยไปด้วยกันเลยไปจดเป็นชื่อพรรคการเมือง นะไปยื่นต่อกกต.เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กกต.ก็อนุมัติแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยยี่สิบสองกรกฎาคมปีหกสี่ซึ่งก็เป็นที่มารวมไทยสร้างชาติในเวลาเริ่มต้นก็คือคุณเสกสกลเนี่ยแหละเป็นคนไปจดทะเบียนจัดตั้งมา
อื ม ชื่อนี้อา
ชื่อนี้แต่ตัวเองเนี่ยก็คิดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยถูกทางการเมืองเนี่ยบีบกดดันมากเกินไปทั้งภายในและภายนอกเวลานั้นคิดว่าควรมีพรรคการเมืองไว้รองรับหากเกิดปัญหาในอนาคตและปัจจุบันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงๆคุณเสกสกลเนี่ยก็บอกว่าจุดยืนพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็ชัดเจนคือปกป้องสถาบันหลักของชาติแล้วก็หนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกเพื่อแก้ความทุกข์ยากของประชาชนปัญหาของประเทศชาติบ้านเมือง
อืม
และวันนี้เนี่ยจุดยืนของรวมไทยสร้างชาติที่มีคุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับก็ยังมีจุดยืนเหมือนเดิมเพราะคุณพีรพันธ์เป็นคนดีเป็นคนเก่งมีฝีมือมีประสบการณ์ทางการเมืองไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยจึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นแม่ทัพคู่ใจเคียงคู่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับแต่ก็บอกว่า ต่อมาเนี่ยตัวเองเนี่ยเกิดคลิปเสียงที่ปรากฏไปเป็นข่าวซึ่งมีการพูดกระเซ้าเย้าแหย่ล้อเล่นกับพี่น้องที่สนิทกันแล้วสุดท้ายเนี่ยครับตัวเองเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เข้าสู่กระบวนการสอบข้อเท็จจริงก็เลยลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติด้วย คือไม่ต้องการที่จะให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไปแปดเปื้อนไปถึงพลเอกประยุทธ์
อืม
ไม่ให้ชื่อเสียงของพรรคเนี่ยมันเป็นปัญหา
ครับ
ก็เลยลาออกพอลาออกไปปุ๊บเนี่ยก็บอกว่าบรรดาพี่น้องที่ร่วมงานกันมาเนี่ยก็บอกเอ๊ะ มาทำพรรคกันไหม ก็เลยไป มีการจัดตั้งพรรคเทิดไทยขึ้นมา
อืม
แล้วก็เลือกเนี่ยนะคุณแรมโบ้เนี่ยขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเทิดไทย พรรคเทิดไทยก็มีจุดยืนเนี่ยจุดยืนเดียวกับทางด้านในส่วนของรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ปกป้องสถาบันหลักของชาติแล้วก็หนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับดังนั้นเนี่ยก็บอกว่า วันนี้ก็เลยตัดสินใจเนี่ยเมื่อนายกเนี่ยประกาศชัดว่าอยู่รวมไทยสร้างชาติตัดสินใจพูดคุยกันแล้ว
อา
ก็มาอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้วคงไม่ได้มาแต่คุณแรมโบ้คนเดียวนะ
อืม
ดรอานนท์แสนน่านอะไรต่างๆเนี่ยครับที่เคยทำกลุ่มคนเสื้อแดงหรือว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นกลุ่ม หมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันเนี่ย
อา
ก็จะมาด้วยกัน
ของทางอีสานก็จะเข้ามาร่วมด้วยแหละ
ใช่ แล้วก็คุณแรมโบ้เนี่ยน่าจะไปเป็นแกนหลักของรวมไทยสร้างชาติในการดูแลพื้นที่ภาคอีสาน
อืม
นะครับทีนี้มันมีการถามครับว่า คุณแรมโบ้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอกตัญญูต่อนายทักษิณชินวัตรนะครับ ซึ่ง คุณแรมโบ้บอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะเพราะนายทักษิณเนี่ยไม่เคยมีบุญคุณอะไรกับตนเลยตรงกันข้ามนายทักษิณต่างหากที่เป็นหนี้บุญคุณตนเอง
อืม
บอกแบบนี้ บอกว่าที่ไม่เคยมีใครรับรู้มาก่อนคนใกล้ชิดนายทักษิณรู้ดีแล้วขออนุญาตเอ่ยนามคนเหล่านั้น พดุงลิ้มเจริญรัตน์ นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดช พลเอกเชษฐาฐานะจาโรคุณอรทัยกาญจนะชูศักดิ์คุณสุรนันท์เวชชาชีวะนี่คุณแรมโบ้อ้างชื่อคนเหล่านี้
อืม
บอกว่ามีชื่อคนเหล่านี้ บอกว่าในการเลือกตั้งปีสามแปดเนี่ยนายทักษิณลงเลือกตั้งในนามพรรคพลังธรรมครั้งแรก ตัวเองเนี่ยถูกทาบทามจากผู้ใหญ่ คนใกล้ชิดนายทักษิณให้ไปช่วยนายทักษิณและก็ทีมผู้สมัครสสของพรรคพลังธรรม ตัวเองก็เลยไปชวนน้องๆนักศึกษาอาสาสมัครเนี่ยมาช่วยทำ จนทำให้นายทักษิณชนะได้เป็นสสครั้งแรกในชีวิตแต่ว่าหลังเลือกตั้งผ่านไปนายทักษิณก็ทอดทิ้งไม่ใยดีอะไรเลย ไม่เคยเห็นเงาหัวคนที่ทำงานให้ชนะเลือกตั้งได้เลย ไม่เคยอยู่ในสายตา ตนถามกลับตกลงใครเป็นหนี้บุญคุณใครกันแน่
อา
คุณแรมโบ้บอกผมไม่เคยทวงบุญคุณนายทักษิณนะและเขาก็ไม่เคยมีบุญคุณอะไรกับผมมีแต่ผมกับทีมงานช่วยให้เขาได้เป็นสส พร้อมกับคุณอรทัยกาญจนะชูศักดิ์นี่คือมีบุคคลชื่อบุคคลที่สามเนี่ยมาชัดเจน
อืม อืม
เออคือเนมชื่อมาเลยอ้างชื่อชัดบอกชื่อชัด คุณแรมโบ้ต่อนะบอกว่าตนเนี่ยลงสมัครสสในปีสามเก้าที่โคราชในนามประชาธิปัตย์แต่สอบตกครับ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ลงพื้นที่มาต่อเนื่อง จนในปีสี่สองเนี่ยนายทักษิณให้คนมาชวนเนี่ยไปอยู่ไทยรักไทย แล้วก็ลงสมัครสสในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ชนะเลือกตั้งด้วยคะแนนท่วมท้นด้วยความขยันเนี่ยนะครับตนชนะเลือกตั้งเนี่ยมาสามครั้งติดต่อกัน
อืม
นะ ด้วยคะแนนบริสุทธิ์เดินกราบไหว้ใกล้ชิดประชาชน ตนจึงไม่มีอะไรต้องมีบุญคุณกับนายทักษิณเพราะชนะด้วยความขยันลงพื้นที่ของตนเองก่อนเข้าพรรคไทยรักไทย ถ้าตนฐานเสียงไม่แน่นเนี่ยถามจริงเถอะคนอย่างนายทักษิณเนี่ยจะส่งผู้ใหญ่มาทาบทามไปอยู่ในพรรคไหม
อา เห็นไหมล่ะ เออ พอถามกลับอย่างงี้ก็น่าคิดนะ
เออคือถ้าตัวเองไม่มีฐานเสียงเลยไม่ไม่จะชนะเนี่ยนายทักษิณจะส่งคนมาให้ไปอยู่ในนามของพรรคหรือเปล่า
อา อืม อืม
คุณแรมโบ้บอกว่าผมเนี่ยมีแต่ช่วยนายทักษิณและพรรคของนายทักษิณให้ชนะเลือกตั้งนายทักษิณต่างหากไม่รู้ค่าบุญคุณคนที่ผมช่วยมาโดยตลอดแต่มายืนข้างและ แต่ที่ผมมายืนข้างและผมเคารพศรัทธาพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่ทำงานใกล้ชิดกับท่านได้เห็นความจริงต่อประชาชนต่อประเทศชาติบ้านเมืองไม่มีแม้แต่จะคิดคดทุจริตคอร์รัปชันและท่านยังให้โอกาสคนให้เกียรติผู้ใต้บังคับบัญชามีความรักลูกน้องไม่เคยทอดทิ้งเหมือนคนชื่อนายทักษิณ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจึงต้องขออกตัญญูขออภัยผมจึงต้องขอกตัญญูกับพลเอกประยุทธ์คนนี้คนเดียวตราบสิ้นลมหายใจที่ผมเหลืออยู่ เพื่อให้ท่านเนี่ยกลับมาเป็นนายกปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์สถาบันหลักที่เป็นลมหายใจเข้าออกของผม
อืม
นี่เป็นการเปิดใจของคุณเสกสกลนะ
อืม
อาจจะไม่มีใครเคยรู้เลยว่าคุณเสกสกลเนี่ยนะครับไปเดินช่วยคุณทักษิณหาเสียงตอนคุณทักษิณอยู่พรรคพลังธรรมโน่นเนี่ย
อา ก็พูดง่ายๆแล้วว่าตอนนั้นทักษิณก็เห็นว่าคุณแรมโบ้เนี่ยก็คือ
มีประโยชน์
มีประโยชน์มีคะแนนเสียงมีประชาชนสนับสนุนก็ไปทาบทามมาให้มาร่วมกับไทยรักไทยซะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่คุณแรมโบ้ ได้เปิดใจออกมาก็คือว่าเลิกพูดเสียทีว่า อกตัญญูต่อทักษิณเพราะทักษิณไม่ได้มีบุญคุณอะไรด้วย
ใช่ ทักคุณแรมโบ้เนี่ยมีทักบุญคุณต่อทักษิณมากกว่าเสียด้วยซ้ำ
เออ
บอกแบบนั้นเลยนะฮะนี่คุณแรมโบ้เพิ่งออกมาเพิ่งออกมาไม่นานเดี๋ยวต้องดูนะฮะ
ครับ
บรรดาเนี่ยนะฮะ ที่ อะไรก็มีอะไรไม่รู้แหละนะฮะจะมาว่ายังไงหรือว่าคืนนี้เนี่ย
อ่า
นะคืนวันอังคารไงคุณทักษิณชอบมา
อ๋ออ่า
เออจะมีประเด็นนี้ขึ้นมาหรือเปล่าเดี๋ยวรอชมแล้วกันครับ
ครับ มา